ชุดสืบสวนตำรวจภูธรท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่นได้ควบคุมตัวนายเสน่ห์อายุ 41 ปีนะคะเป็นชาวบ้านท่าพระเนาตำบลท่าพระอำเภอเมืองขอนแก่น มีของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุทั้งเสื้อ กางเกง รองเท้า หมวกกันน็อก แล้วก็รถจักรยานยนต์ พาไปชี้จุดที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณร้านค้าแห่งหนึ่งบริเวณหมู่บ้านสามัคคีด้วยนะคะคือหลังจากที่ไปตระเวนก่อเหตุเอาน้ำเปล่าไปกรอกใส่ขวดเบียร์ยี่ห้อหนึ่งแล้วบรรจุไปใส่ลังไปหลอกขายกับร้านขายของชำแห่งนี้นะคะแล้วก็ร้านขายของชำแห่งอื่นๆในชุมชนในเขตเมืองขอนแก่นบอกว่าเบียร์นี้มีโปรโมชั่นพิเศษราคาถูกกว่าท้องตลาดนะคะ
ทางตำรวจเองนะคะพันตำรวจโทสุรัตน์วันธมาศรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าพระเนี่ยก็บอกว่าช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาตำรวจได้รับการแจ้งนะคะว่ามีคนเนี่ยมาหลอกขายเบียร์ปลอมก็เลยทำการสืบสวนจนได้รับข้อมูลว่ามีเหตุที่เกิดขึ้นลักษณะแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่ตำบลเมืองเก่าแล้วก็สืบจนทราบว่านายเสน่ห์เนี่ยแหละเป็นคนที่ก่อเหตุจึงได้มาจับกุมพร้อมของกลางเบื้องต้นนายเสน่ห์ให้การรับสารภาพตลอดข้อหานะคะแล้วก็ยอมรับโดยตำรวจก็ได้นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพตัวของคุณเสน่ห์ที่ถูกจับเนี่ยเขาบอกว่าซื้อขวดเบียร์เปล่ามาพร้อมกับลังตามร้านค้าทั่วไปจากนั้นนำมาล้างแล้วก็กรอกน้ำเปล่าลงไปค่ะปิดฝานำไปบรรจุใส่ลังส่งขายให้กับร้านค้าของชำในราคา500 บาทซึ่งถูกกว่าท้องตลาดเรื่องนี้ถามว่าใครคิดให้เขาบอกคิดเองค่ะแล้วก็เห็นว่ามีคนหลงเชื่อก็เลยทำซ้ำอีกทำมาแล้วถึง3ครั้งก่อนที่จะถูกจับกุมได้นะคะส่วนเงินที่ได้มาก็เอาไปซื้อยาบ้ามาเสพแล้วก็ใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ
คือหลังจากที่ทางตำรวจเนี่ยได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะก็มีการควบคุมตัวไปตรวจปัสสาวะผลออกมาเป็นบวกคือแจ้งข้อหายาเสพติดให้โทษประเภทเมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมายเป็นการเสพยานะคะและฉ้อโกงส่งตัวไปที่สภ.ท่าพระดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ